วันนี้ เหมาลำครับผมไปคนเดียวเลยไม่มีคนนะฮะ เดี๋ยวเราไปข้างบนกันนะ เหมือนไปไหนก็จะเจอแต่เจ้าถิ่นนะครับผมเจ้าถิ่นเยอะเลย ดูท่านั่งครับ กินขาดไหม แล้ววันแล้ว <laughs> ไป โอ้โห ความสูง ตอนนี้เดี๋ยวเราเตรียมตัวนะผมออกเดินทาง ไปเชียงคานกันต่อนะครับผม ตอนนี้เวลาก็ ไป 8:30 นะครับ 8:55 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะ ตื่นนอนนะครับผมเนื่องจากเพลียนะครับผม เดินทางไกลนะครับผม ดูผม เดินทางไปนู่นเลยครับยิงยาว เมื่อคืนนะผมจัด ไม่หมดครับโอ้โห ลูกชิ้นยังเหลืออยู่นะครับหนึ่งกระสอบเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปแก้ตัวใหม่ที่ภูทอกนะครับผมโอ้โหติดเลยนะครับผมใบไม้ ปลิวมาเกาะเลยฮะ อยากไปด้วยใช่ไหมให้ไปด้วยเลยนะครับ ทางเข้าท่านผู้ชม วิวสวยมาก บรรยากาศล้อมล้อมไปด้วยกับต้นสักนะครับ เหมือนจะไม่ค่อยมีบ้านคนสักเท่าไหร่นะครับผมแถวนี้ ใกล้จะถึงแล้วนะผม เดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะครับผมเมื่อวานมาแก้ตัวนะวันนี้ เมื่อวานเข้าไม่ได้วันนี้มาแก้ตัว <coughs> ครับผม วันนี้ทันนะครับผมเมื่อวานมาไม่ทัน เดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะครับผมเดี๋ยว ไปข้างบนกันใช่ไหมครับ
ใช่มันไม่มีคนนะครับช่วงนี้มันที่ห่างกันนิดหน่อยอ่ะพี่จะขึ้นเลยใช่ไหมขึ้นเลยก็ขึ้นเลย
มีนั่นไหมมีหมอไหมช่วงนี้
ตอนเช้านิดเดียวพี่เมื่อเช้าเนี่ย
นิดเดียว
เยอะจ้ะเมื่อวานมันแดดมันแรงครับวันนี้นะ
อ๋อ
แดดมันแรงเข้าปีใหม่พี่ต้องพัฒนาไว้
อ๋อ วันนี้ เหมาลำครับผมไปคนเดียวเลย ไม่มีคนนะฮะ เดี๋ยวเราไปข้างบนกันนะผมไปยัง ภูทอกนะครับผม โอ้โห บรรยากาศทางขึ้นนะครับ เหมาลำครับ ไป ทางขึ้น สูงอยู่นะครับ น่าจะเริ่มใกล้นะครับ โอ้โห บรรยากาศ บนก็ยังมีห้องน้ำนะครับผมเป็นจุดพัก โอ้โห สุดแล้วนะผมภูทอกนี่ท่านผู้ชม เกือบยังไม่ได้มาแล้วท่านผู้ชมเอ้ย โอเค จอดรถก่อนนะครับผมเดี๋ยวลงไปดูกัน นี่ก็ เป็นทริปครั้งแรกครับผมเมื่อวานแก้ตัวครับผมเมื่อวานมาไม่ทันนะครับผม นี่ฮะความสูงระดับน้ำทะเลอยู่ที่ 483 เมตรนะครับนี่ วิวเหมือนจะ ไม่ค่อยมีหมอกสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามาสายแล้ว8 โมง 9 โมงแล้วเนาะ นะครับ นี่ครับ หมอกไม่ค่อยมีนะ สูงเอาเรื่องอยู่นะผม เหมือนเราจะพักอยู่ฝั่งด้านโน้นครับที่พักกันนะครับ เมื่อวานมาก็เลาะแถวนี้มา เดินโอ้โหเหมือนจะมาแบบ เที่ยวแบบเกือบทุกจุดนะเมื่อวานนะครับ บรรยากาศ เหมือนไปไหนก็จะเจอแต่เจ้าถิ่นนะครับผมเจ้าถิ่นเยอะเลย ดูท่านั่งครับ กินขาดไหม มาวัน มาวัน มาวันแล้ว <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะครับ มีข้างหลังนี่นะครับผมสกายวอล์ก อยู่ฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งนะ เหมาลำมาคนเดียวครับผมขึ้นมาคนเดียว เจ๋งไหมท่านผู้ชม นี่ฮะ ทะเลหมอก เชียงคานนะครับ โอ้โห ความสูง ไป เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นนะครับ มีไม้ขั้นนะครับผม กัน คนลงไปข้างล่างนะครับผมอันตราย นี่ก็จะเป็นเสา ปักรับความสูงนะครับผม ข้างบนก็จะมีเสานะ เสาส่งสัญญาณ ของ TOT ครับผม สัญญาณโทรศัพท์ อยู่บน ยอดเลย อากาศเย็นอยู่นะครับผมวันนี้ เอาเรื่องนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เป็นไงล่ะ สวยไหม ผมสวยนะ แต่ว่าเสียอย่างครับผม เรามาไม่ทันหมอกนะครับ มองไปข้างหน้าก็จะเจอนะครับผมคนละฝั่งจากประเทศลาวครับ ติดกับแม่น้ำโขงครับฝั่งประเทศลาว นี่ฮะ ช่วงนี้น้ำไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับแม่น้ำโขงน้ำไม่ค่อยไหล ไม่ค่อยมี เดี๋ยวเราจากตรงนี้เราจะไปสกายวอล์กเชียงคานกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยเช่นกัน เบิ่งเมืองเชียงคาน เดี๋ยวไหว้พระกันก่อนนะครับผม ไหนๆก็มาแล้วนะครับ โอ้โห สุดไหมท่านผู้ชม เสียอย่างเดียวครับผมคือไม่มีหมอกนะครับผม ถ้ามีหมอกจะแจ๋วมาก <coughs> น่าจะมีเพียงเท่านี้นะผมเดี๋ยวเราลงไปดีกว่าครับผม เดี๋ยวเราไปเชียงคานกันต่อนะครับ มีวัดตรงนั้นจุดหนึ่งนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร แต่เราไม่พลาดแน่นอนครับ ไปแน่นอนครับผมวันนี้ไปที่เที่ยวเยอะมากวันนี้มีที่เที่ยวที่จะไป เราไปข้างล่างกันครับหลังจากเรา เดินเล่นถ่ายรูป สักพักหนึ่งนะครับเราก็ลงแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปยังสกายวอล์กเชียงคานกันต่อนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ บรรยากาศทางลงนะครับผม อย่างชัน ขึ้นเหมาลำคนเดียวนะครับ เหมาคนเดียวเลยนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเจอกันข้างล่างครับผมเดี๋ยวเตรียมตัวไปยัง สกายวอล์กเชียงคานกันต่อนะฮะ ครับ EP นี้ต้องขอตัวบ๊ายบายนะครับผม ขอบคุณครับเจอกันสกายวอล์กเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปนู่นเลยครับผมไปยังสกายวอล์กเชียงคานนะครับผม เป็นจุดไฮไลท์ ต่อที่2ของวันนี้นะครับหลังจากเราขึ้นไปยัง ภูทอกแล้วนะครับ จากนี้ไปก็ประมาณ33นาทีครับผม10กว่ากิโลนะครับอย่าไป โอ้วิวสวยมากเลยผู้ชม บรรยากาศดีมากเลย